โค้ชอ๊อดเรียก 35 สาวนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย เก็บตัวเข้าแคมป์เต็มทีมแน่นปักทั้งตัวหลักมากันครบ ดาวรุ่งก็เต็มทีม เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับช่องข้างสนามนะครับ 35 สาวนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยนั้นเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเก็บตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ในขณะนี้นะครับมีทั้งนักตบมากประสบการณ์ที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศ รวมไปถึงผู้เล่นที่เล่นอยู่ในไทยแลนด์ลีกและบรรดาผู้เล่นดาวรุ่งสายเลือดใหม่ ซึ่งโค้ชอ๊อดกำลังเตรียมทีมฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น เพื่อเป้าหมายที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดในรายการแข่งขัน VNL หรือ Volleyball Women's Nations League หรือ วอลเลย์บอลหญิง Nation League นั่นเองนะครับรวมไปถึงการสะสมคะแนนเพื่อไต่อันดับเข้าไปยืนในท็อป 10 ของโลก ซึ่งปัจจุบันไทยนั้นรั้งอันดับที่ 13 ของโลกนะครับ รวมไปถึงเป้าหมายที่สำคัญก็คือการเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมส์ในรอบสุดท้ายให้ได้ หากเข้าไปเล่นในรายการโอลิมปิกได้ก็จะเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายของโค้ชอ๊อดรวมไปถึงนักวอลเลย์บอลและสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนั้นมีความชัดเจนเป็นอย่างมากที่จะก้าวไปข้างหน้าพัฒนาทีมไปสู่ระดับโลกนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็เริ่มเห็นแผนงานเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ที่ตอนนี้มีทั้งนักวอลเลย์บอลที่มากประสบการณ์และฟูมฟักผู้เล่นวอลเลย์บอลดาวรุ่งไว้เป็นอะไหล่สำรองอย่างมากมายเลยนะครับสำหรับผู้เล่น 35 รายที่โค้ชอ๊อดและทีมงานเรียกเข้ามาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมอยู่ในขณะนี้นั้น เรามาไล่เรียงกันทีละตำแหน่งเลยนะครับ โดยในตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งเซตเตอร์มีทั้งหมด 6 คนประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราดณัฐนิชาใจแสน กนกพรแสงทองณัฐนิชาแซ่เล้า รัชดาชะอ้อนโฉม และปันทิตาคงนอกนะครับในตำแหน่งตัวตีหัวเสาประกอบไปด้วยอัชรพรคงยศ ดลพรสินโพ วริศราศรีทาเลอร์ กาญจนาศรีสายแก้ว กติกาแก้วพิน สุภาวดีพันวิไล นุชนาถหอมพิทักษ์ ศศิภาพรจันทวิสูตร และชัชชุออนโมกศรีนะครับในตำแหน่งตัวตีตรงข้ามหัวเสาหรือว่าบีหลังประกอบไปด้วยพิมพิชยากกรำ ธนัชชาสุขสด วิรัญยุพาอินจันทร์ ณัฐิมากุบแก้ว ประพัชยาพลธรรม ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์และนันนภัทรมูลจะคำนะครับในตำแหน่งมิดเดิลบล็อกหรือบล็อกกลางบอลเร็วประกอบไปด้วยทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข กัญญารัตน์ขุนเมือง ณัฐริกาวสาร วิมลรัตนพันธ์ ศศิธรเจตตะ ทิพสุดาบัวหลาย และวารุณีการรำครับในตำแหน่งลิเบโรหรือตัวรับอิสระประกอบไปด้วยปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง กัญญรัตน์คำบง นิชกรวันสุข และกัญญพัฒน์ขุนมาศนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ารายชื่อที่โค้ชอ๊อดเรียกเข้ามาเข้าแคมป์ในครั้งนี้เป็นการเรียกเก็บตัวที่แน่นที่สุดมีจำนวนผู้เล่นมากที่สุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเลยทีเดียวนะครับและในปีนี้ทุกตำแหน่งสามารถที่จะมีตัวเปลี่ยนทดแทนกันได้ทุกตำแหน่ง ซึ่งเป็นการดีที่จะทำให้ผู้เล่นเจนใหม่หรือผู้เล่นดาวรุ่งได้มีประสบการณ์มากขึ้น รวมไปถึงผู้เล่นตัวหลักจะได้ไม่กรอบในการลงสนามจนเกินไปนะครับซึ่งดูจากรายชื่อที่โค้ชอ๊อดเรียกมานี้จะขาดเพียงก็แค่วิภาวีสีทองที่เจ็บเอ็นเข่าฉีกขาดไปเท่านั้น นอกจากนี้ยังได้เรียกศศิภาพรจันทวิสูตรกลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติอีกครั้งหลังจากที่หลุดไปก่อนหน้านี้นะครับรวมไปถึงดาวรุ่งหน้าใหม่ที่โค้ชอ๊อดเรียกเข้ามาเข้าแคมป์เป็นครั้งแรกอย่างกัญญพัฒน์บุญมาศที่เล่นในตำแหน่งลิเบโร รวมไปถึงทิพย์สุดาบัวหลายตำแหน่ง middle block รัชดาชะอ้อนโฉม และปันทิตาคงนอกในตำแหน่งเซตเตอร์ เรียกได้ว่าให้โอกาสกันอย่างทั่วถึงเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ต้องติดตามดูกันในรายการ VNL หรือการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่จะทำการแข่งขันวันที่ 4 มิถุนายน ถึง 27 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ว่าใครกันบ้าง จะเข้ามาเป็นผู้เล่น 14 คนสุดท้าย ที่จะได้โอกาสไปลุยศึก VNL วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกในปีนี้กันนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปต่อไปกับช่องข้างสนามกันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ